ครับพี่น้องครับณที่แห่งหนตำบลใดไหนเล่าจะสู้บ้านตัวเองเหรอครับพี่น้องครับ ท่านประธานหายตัวไปเบิดมือเบิดขึ้นกลับมาก็อยากกินข้าวซะแล้วบาดนี้ ยายแดงแกงปลาดุกสู้กินได้เด้อ
อยากกินกะแกงกินเอาเองโลดอย่ามาใส่
จ้าจ้า
ย่ำไปยังไปบ่บอก
จ้าจ้าจ้า ท่านประธานทำผิดตลอดครับพี่น้องครับ ไม่
ฟ้าวดังฟ้าวเฮ็ด
นี่ จ้าจ้า กลับมาเป็นคนดังคือเก่าครับพี่น้องครับท่านประธาน
ไปละไปบ่หูจักโง่จักเตาโง่ขึ้นมาละหิว เฮ็ดกินเอาเองโลดอย่ามาอาศัยให้เฮ็ดให้กินเด้อ
จ้าจ้า
ฟ้าวเฮ็ด
จ้ายายแดงใส่หยังครับมื้อนี้
เฮ็ดบัดสุอยางถูตั้งแต่ขั้นใดบ้านผุนฮอดหลังคาผุนมื้อนี้
จ้าจ้า ท่านประธานย่อมเบิดทุกอย่างยายแดงครับ
เมนูวันนี้ อ่อมปลาดุกใส่ท่านประธานโอ้บ่แม่น
<laughs>
ใส่เส้นจ้าใส่วุ้นเส้นจ้า
จ้า แกงปลาดุกใส่วุ้นเส้น สดน้ำมันฮ้อนแซ่บๆครับพี่น้องป้าดโถ
ผักบัวจ้า ผักบัวงามๆ ไปต่อไปให้ท่านประธานเฮ็ดจ้า
โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นดอกเถา
เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ด
เจ้าเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะคนงามๆเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
เจ้าเฮ็ดบ่เป็นเจ้าก็ต้องเฮ็ดเจ้าสิกินเป็นอย่างเดียวบ่ได้
ตัวยายแดงคือเก่าพี่น้องครับเอ้ยนี่
เบิ่งสากแน่พี่น้อง ให้เอาอันน้อยๆว่าซั่น
จ้า
เบิ่งโคกกับสากแหน่
นี่ครับก็ยังรักเดินที่เส้นนี่
ทำแบบนี้ ปลาร้า
ครับครับแซ่บมื้อนี้
อืม ปลาขาดบ่ได้คือกันเด้จ้า ใส่น้ำนิดนึง ตะไคร้ ไปคั่วซะก่อน คั่วซะก่อน เยอะน้ำใส่ดีอีกจังหน่อยก็สิไหม
โอ้ใกล้สิสุกแล้วตัวนี้
กินโลดอยู่บ่
จ้า โอ้ยกับบรรยากาศนะครับ ใต้ถุนโฮมสเตย์ท่านประธานพี่น้องครับโอ้ยไฟลุกปุบ
บายบานนี้คุ้ยลักหนีพี่น้อง ดีนะที่เจ้าของโง่มา คุ้ยลักหนีพี่น้องพุ่น พุ่นน่ะพี่น้อง คุ้ยมึน
จ้า
เส้นไส้บาดนี้
จ้า เอาไฟคือบ่ลุกเถอะ เจ้าก็บ่โจใส่เนาะเจ้าก็ท้าเจ้าข่อยคักท้าเด้
อย่ามาเบาอย่ามาจมบ่มีสิทธิ์ เฮ็ดโลด
ยังก็ได้ท้าแต่ผู้เดียว
อย่ามาเบาเศร้าเว้ามันสิบ่ได้กิน
จ้าจ้าจ้า นี่สุกแล้วพี่น้องครับ ในที่สุดก็โอ้สุกจะได้ฝีมือยายแดงครับพี่น้องครับ
เบิ่งในหม้อดู
ปลาแกงปลาดุกใส่เส้นพี่น้องครับ เฮ้ยว่าเป็นตาแซ่บแต่บาน นี่
พอแล้วไว้ผู้อื่นกินน้ำแน่
จ้าจ้าจ้า
สดบ่ทันบ่มีน้ำเด้อ
จ้า
แกงปลาดุกใส่เส้น
แกงปลาดุกใส่วุ้นเส้นมาเด้อครับพี่น้องครับโอ้ยนี่อันดับแรก เจียวบองไร่จิตพอดีฝีมือยายแดงเมื่อวานนี้ส่งไปเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อยกระปุกไป
พันห้าร้อยสี่สิบสองกระปุก
พัน ป้าถูกขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับแซ่บดี การันตีความขายดีครับพี่น้อง นี่ไผกินไผกับมัก อืมแซ่บไปเลยแม่ครอบเจ้าเถอะครับ แกงวุ้นเส้นพี่น้องครับ อืม แซ่บครับแซ่บครับพี่น้องครับนี่โดยเฉพาะจ้ำกับแจ่วบองยายแดงไร่จิตภักดีของเรานี่ อืม
ไปยังมาแล้วงั้น
โอ้โหตามควายครับพี่น้องครับมันจะไปปลาเขาโคตรเพิ่น ฉุกแล้วหกพอสมควรมือนี้ก็ได้ปลา ครับพี่น้องครับอยู่ดีแม่งเด้อ ไม่มีใคร จะอบอุ่นใจเท่าบ้านเราหรอกพี่น้องครับเจ้าจะไล่ไปจักมือสองมือสามมือก็ตามกลับมาบ้านคือเก่าจ้า ขอโทษขออภัยครับพี่น้องครับเอาอยู่ดีแม่งกันทุกคนครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้าสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ